คุยสักนิดหนึ่งนะครับ บรรยากาศก็ค่ำๆแล้วนะ ก็ได้ยินเสียงเขียดแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่า <coughs> อากาศ จะรู้สึกว่าปลอดโปร่งที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าพายุอะไรต่างๆ ก็เริ่มเบาแล้วนะครับ 3-4 วันก็ออกไหนไม่ได้เลยนะครับ ฟ้าฝนตกตลอดขับรถไปบนท้องถนนก็ ขาไปไม่เปียกขากลับก็ต้องเปียกนะครับ เพราะว่าฝนมันมาไม่เป็นเวลานะกับพายุข่าวว่า จะเบาลงนะครับ เบาลงแล้วก็จะค่อยๆหายนะครับ เป็นพายุนะครับ ขับรถไปไหนมาไหนก็ ระมัดระวังนะครับฝนตกกับถนนลื่นนะครับ ในเรื่องของการทำงานการทำคอนเทนต์ก็ยังคิดอยู่ตลอดนะครับ ก็เราขี่รถไปไหนก็ คอนเทนต์มันก็อยู่คิดในสมองตลอดนะครับ บางทีก็ยอมรับว่าคิดไม่ออกนะคิดไม่ออก คิดไม่ออกว่าจะทำคอนเทนต์อะไรนะครับ หลายๆคอนเทนต์ก็จะเป็นการเล่นดนตรีนะครับ แล้วก็หลากหลายก็เหมือน การทำคลิปในช่วงแรกๆก็ ไปเรื่อยนะครับไปเรื่อย ระบบก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ระบบก็ ให้สร้างรายได้แบบเนื้อหาอย่างเดียวนะครับ ทำเนื้อหานะครับ คือคลิปทุกคลิปต้องมีเนื้อหานะครับ ต้องมีเนื้อหา ก็สร้างรายได้จากเนื้อหาอยู่ที่เดียวหมดนะครับไม่มีเรียวไม่มีสตรีม หลายท่านคงจะได้เครื่องมือนะครับ อย่างผมก็ได้แต่ว่า ยังไม่ปลดล็อกนะครับ บอกคุณยังไม่เข้าเกณฑ์ <laughs> ก็ต้องพยายามสู้ต่อไปนะครับ ก็พัฒนาคลิปไปเรื่อยนะครับ เสียงภาพต้องชัด เนื้อหาต้องดีนะครับนะก็พูดตรงๆเลยนะ ต้องมีเนื้อหาสร้างคลิปต่อไปนี้ อย่างผมพูดนี่ก็เนื้อหาเกี่ยวกับฝนตกนะครับฝนตกก็ ขับรถถนนลื่นก็ระวังการขับรถนะ อันนี้ก็เนื้อหานะครับ เงินในอากาศเนี่ยก็มันก็ไม่ได้ง่ายๆนะ แต่มันก็ไม่ยากแต่มันก็ไม่ง่ายนะครับ ก็อย่างว่าในโลกใบนี้นะครับ ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่ายนะครับต้องทุ่มเทนะต้องสู้นะครับ ทุกงานทุกอาชีพมันก็ไม่ได้ง่ายนะ กว่าจะได้ตังค์กว่าจะมีรายได้ มันก็ ต้องใช้ความอดทนนะครับความอดทนนะครับ แล้วก็ ระบบ Facebook เขาก็ ปรับไปเรื่อยนะครับ ปรับระบบไปเรื่อยนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นทำคลิปเรียวทำถ่ายสั้นๆ ถ่าย อะไรก็ได้ มาณเวลานี้ณพศนี้ คลิปทุกคลิปต้องมีเนื้อหานะครับ โพสต์ทุกโพสต์ ก็ต้องโพสต์ให้มีคุณภาพนะครับ จะสเปะสปะอย่างเดียวก็ไม่ได้ แต่ก็ได้นะครับ ถ้าไม่คิดอะไรนะครับ ถ้าไม่คิดอะไร ทำสนุกสนุกนะ ถ้าอยากจะหาเงินในอากาศก็ต้อง ปรับปรุงให้เนื้อหามีคุณภาพ ทั้งภาพและเสียงต้องมีคุณภาพนะครับ คุยไปคุยมาก็ เหมือนจะยาวเหมือนกันนะ ขอบคุณทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชม